สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเลยครับมานี่บรรยากาศฝนตกกินหมูกระทะพี่น้องมาเลยมาเลยพี่น้องนี่ กำลังฮ้อนๆโอ้ยนี่ ตักสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง บรรยากาศมันได้เนาะ นี่
กว่า
กุ้ง เนื้อพี่น้อง กับน้ำจิ้ม แซ่บๆพี่น้อง ใส่ช้อนหลายขั้น นี่
กินดิ
กินได้เลย พาน้องๆกินพี่น้อง นี่ตักน้ำจิ้มแบบนี้เลยครับพี่น้อง เป่าก่อนเด้อพี่น้องมันฮ้อน งัดคือเบาเหินเด้อพี่น้องเนาะ <laughs>
กิน เรียบร้อย
ตักกินได้เว้ากันได้ ต้องกินกับเป๊ปซี่พี่น้อง โอ้ มันต้องมีเสียงเลยพอพี่น้องมันยังครบ เนาะ สามชั้นพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ไหม โอ้ย ปิดได้ครับอะไรเนี่ย
ไททานิก
กำลังฟดเลยพี่น้องกำลังจะสุกเลยพี่น้องมา ชิ้นนี้นะพี่น้องใหญ่ๆเลย น้ำจิ้มรสเด็ดน้อง ใส่กระเทียมหน่อยๆ มาพี่น้อง ลุยเลยครับ
ไปไหนอะ
แซ่บๆพี่น้อง มานะพี่น้องนี่ ชิ้นใหญ่ๆ น้ำจิ้มใส่ ใส่กระเทียมด้วย ห่อแบบนี้นะพี่น้องนะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ แซ่บพี่น้อง